เวลาไวเหมือนโกหก 2 ดาราเด็กชุดอนุบาลโตเป็นสาวสะพรั่ง สู่เฟรชชี่มหาลัยปีหนึ่ง เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ฝากผลงานการแสดงไว้มากมายหลายเรื่อง แถมยังได้ประกบนักแสดงแถวหน้ามาแล้วมากมาย สำหรับสองสาว อ๊ะอาย กรณิศ เล้าสุบินประเสริฐ หรือที่แฟนๆ จำติดปากว่า อ๊ะอาย โฟร์อีวี่ และอันดา กุลธีรา ยอดช่าง จากเบบี๋ชุดอนุบาลในวันนั้น ล่าสุดทั้งสองสาวกำลังกลายเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งแล้ว ที่ม.กรุงเทพ โดยมีการเผยภาพ อ๊ะอาย อันดาในชุดนักศึกษาพร้อมแคปชั่นว่า เฟรชชี่ ทั้งนี้เมื่อปีที่แล้ว 2023 อ๊ะอาย โฟร์อีวี่ ได้สอบติดเป็นนักศึกษา รั้ว มศว วิชาเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม แต่อาจเป็นเพราะตารางงานที่อัดแน่นทั้งละครเวทีภาพยนตร์ งานวง และตารางเรียนที่ค่อนข้างหนัก เจ้าตัวจึงตัดสินใจย้ายมาเริ่มปีหนึ่งใหม่ที่ม.กรุงเทพแทน